บริหารกำลังคนยังไงในช่วงเทศกาลหรือสิ้นปีที่พนักงานลาหยุดเยอะครับ ช่วงปลายปีอาจมีพนักงานจำนวนมากใช้วันลาพักร้อนลาแบบกระจุกตัวใกล้สิ้นปีต้องใช้ให้หมดยิ่งถ้าบริษัทที่มีระเบียบไม่เอื้ออย่างเช่นไม่มีการโอนวันลาไปปีหน้าหรือบางทีหัวหน้าอาจไม่ค่อยให้ลางานในช่วงปีหรือแม้กระทั่งเจอพนักงานดีทำงานอย่างเดียวครับไม่ค่อยหยุดงานทำให้เวลาพักร้อนเหลือเยอะปลายปีไฟจี้ก้นก็ต้องรีบใช้กันไม่งั้นจะเสียเวลาพักร้อนไปครับสถานการณ์เกิดขึ้นซ้ำๆทุกปีแต่บางบริษัทก็ยังไม่มีการกำหนดแนวทางแก้ปัญหาที่ยั่งยืนขึ้นมาธุรกิจที่ต้องเร่งทำเงินในช่วงเทศกาลหรือแม้กระทั่งช่วงสิ้นปีก็ตามก็คงได้รับผลกระทบคลิปนี้มีไอเดียเสนอทางออกให้เลือกได้ครับผมจะสมมุติตัวแปรเอาไว้2คู่คู่แรกก็คือองค์กรใหญ่คนเยอะกับองค์กรเล็กคนน้อยอีกคู่หนึ่งก็คือพนักงาน Front Office กับพนักงาน Back Office เรากำหนดตัวแปรขึ้นมาเพื่อที่จะมาดูกันว่าในช่วงเทศกาลหรือช่วงใกล้ปีใหม่จะมีการกำหนดวันลากันยังไงเป้าหมายของการบริหารกำลังคนในช่วงเทศกาลต่างๆหรือแม้กระทั่งปลายปีที่มีการลางานเยอะๆนั้นคือบริษัทต้องสามารถเปิดดำเนินการได้ตามปกติทุกวันนะครับสำหรับธุรกิจที่พลาดโอกาสทำเงินไม่ได้แนวทางมีอะไรบ้างครับมาที่องค์กรใหญ่คนเยอะก่อนนะครับกลุ่ม Front Office เช่นพวกเซลล์พวกอะไรต่างๆที่ได้เจอกับลูกค้าเราอาจจะใช้ระบบจัดกะเข้าทำงานหรือแบ่งทีมสลับกันลาพักร้อนก็ได้หรือจะทำ cross training ให้ทำงานแทนกันได้ในบางงานคนที่อยู่ทำแทนคนลาหรือการจ้างพาร์ทไทม์ช่วง peak โดยเอาเฉพาะงาน support ของเซลล์เท่านั้นหรือจะให้จองวันลาตามโควต้าที่กำหนดให้ก็ได้แผนกไหนงานไหนลาได้ในวันไหนบ้างกี่คนหรือว่าจะให้ลาได้ตามสบายเพราะว่าเรามีคนเยอะนี่องค์กรใหญ่คือไม่กระทบสำหรับกลุ่ม Back Office พยายามดันงานสำคัญให้สำเร็จก่อนหยุดงานห้ามลาทั้งแผนกใช้ระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยอย่างเช่นการตรวจสอบเอกสารและการอนุมัติเอกสารออนไลน์เลยหรือจะกำหนดโควต้าการลางานไม่เกินแผนกละ 20% หรือว่าจะกำหนดช่วงอนุญาตให้ลาได้โดยอ้างอิงงานของส่วนหน้าหรือพวกเซลล์สำหรับแผนกหรืองานที่สนับสนุนส่วนหน้านั้นครับคราวนี้มาที่องค์กรเล็กคนน้อยถ้าหยุดงานกระทบทันทีครับเรามาดูกันที่ Front Office ก่อนปลายปีอาจไม่ให้ลาเลยคนมีน้อยไม่มีคนทำงานจ่ายเป็นเงินแทนวันพักร้อนคงเหลือของพวกเขาอันนี้ก็น่าจะใช้ได้อีกวิธีหนึ่งก็คือเดือนที่มีเทศกาลหนักๆห้ามลาพักร้อนทั้งเดือนเลยกำหนดเรื่องนี้ไว้ในข้อบังคับเลยทุกปีต้องเป็นอย่างนี้หรือจะกำหนดให้ใช้เวลาพักร้อนได้ในช่วง low season ช่วงงานน้อยระบุว่า เดือนไหนบ้างในรอบปีที่ผ่านมาจะทำให้เรารู้ว่าเดือนไหนที่มีลูกค้าน้อยมีงานน้อยนะครับ สิ่งสำคัญคือเจ้าของกิจการหรือหัวหน้างานต้องพร้อมเป็น Backup Manpower หมายถึงว่าต้องพร้อมช่วยเหลือตลอดเวลานะครับ เพราะองค์กรเล็กหัวหน้าห้ามลาช่วงเทศกาลครับ นี่ก็คือข้อกำหนดอีกข้อหนึ่งที่น่าจะต้องคิดถ้าลาต้องสามารถที่จะ Standby Remote งานได้ คราวนี้มาที่กลุ่ม Back Office ขององค์กรเล็กคนน้อย ประเด็นแรกเลยก็คือเทศกาลให้ลาได้ครับ แต่ต้องจัดงานเป็น 2 งานครับ งานแรกก็คือต้องทำให้เสร็จก่อนลาเลยนะครับ กับอีกงานหนึ่งก็คือสามารถที่จะเลื่อนไปทำหลังปีใหม่ได้ อันนี้ทำได้ไม่เป็นไร แต่ที่สำคัญคือแผนกห้ามร้างต้องมีคน standby คอยทำงานอยู่ เรื่องที่ 2 ก็คืออาจจะใช้พาร์ทไทม์มาช่วยในบางวันได้สำหรับประเด็นที่ 3 ก็คือห้ามลาเกิน 1 คนใน 1 วัน นี่วิธีนี้ก็พอได้เหมือนกันกำหนดไว้ว่าเป็นวันไหนบ้างห้ามลาเกิน 1 คนใน 1 วัน อีกวิธีหนึ่งเดือนธันวาซึ่งเป็นปลายปีไม่ให้ใครลาเลย ให้เลื่อนวันลาพักร้อนไปใช้ให้หมด โดยที่ใช้ไม่เกินเดือนกุมภาหรือมีนาก็ได้แล้วแต่กำหนดของปีหน้า ช่วงลางานต้องไม่สะดุดในปีหน้า ประเด็นสุดท้ายก็คือว่ายังไงก็คงให้เจ้าของกิจการและหัวหน้างานนั้นพร้อมเป็น Backup Manpower ครับ คราวนี้มาสรุปหลักการทั่วไปโดยรวมของการลางานช่วงเทศกาลประเด็นแรกเลยก็คือการกำหนดระเบียบการลาในช่วงเดือนเทศกาลอันนี้คือลาได้โดยแต่ละแผนกต้องมีพนักงานเหลืออยู่อย่างน้อย 80% เพื่อไม่ให้งานนั้นสะดุดทุกแผนกต้องส่งแผนการลาก่อนอย่างน้อย 15 วัน อย่างเช่น เดือนธันวาคมจะมีคนลาต้องส่งแผนการลาภายใน 15 พฤศจิกายน แนวทางที่ 2 ก็คือสำหรับธุรกิจที่ต้องทำเงินในช่วงเทศกาลกำหนดในระเบียบบริษัทเลยนะครับ ระบุช่วงพีคเลยนะครับว่าห้ามลาพักร้อนอย่างเช่น 20 ธันวาคมถึง 3 มกราคมของทุกปีไม่ให้ลาพักร้อนครับแนวทางที่ 3 กำหนดโควต้าวันลาพักร้อนกระจายออกไปในแต่ละเดือนเลย ให้พนักงานกระจายการลาอย่างเหมาะสม เพื่อไม่ให้การลานั้นกระจุกตัวในช่วงเทศกาลหรือสิ้นปีครับ แนวทางที่ 4 กำหนดโควต้าการลาสูงสุดเอาไว้ อย่างเช่น เดือนธันวาหรือเดือนเทศกาลลาได้แผนกละ 1 คนต่อวัน โดยต้องไม่มีแผนกร้าง แนวทางที่ 5 จ่ายเป็นเงินแทนวันลาไปเลย ถ้าบริษัทให้พนักงานลาพักร้อนไม่ได้ แนวทางที่ 6 แจ้งเตือนวันลาคงเหลือของแต่ละคนหรือแต่ละแผนกอย่างเช่น ทุกไตรมาสหรือช่วงกลางปีกระตุ้นให้ใช้สิทธิ์วันลาพักร้อน โดยเฉพาะช่วงที่มีงานน้อย แนวทางที่ 7 ถ้าเป็นองค์กรเล็กพนักงานมีน้อย หัวหน้าต้อง standby ช่วงเทศกาลและเจ้าของกิจการต้องเป็น backup เผื่อไว้ด้วยครับอย่างไรก็ตามการวางแผนกำลังคนหรือการกำหนดตารางการลาพักร้อนให้พนักงานทยอยลาตั้งแต่ต้นปีเพื่อรับมือกับเทศกาลต่างๆในแต่ละเดือนเพื่อสร้างวินัยการลาให้เป็นระบบและไม่ให้กำลังคนขาดเมื่อธุรกิจต้องการคนเดินหน้าเต็มกำลังตลอดปีน่าจะเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพและ ทั้งสองฝ่ายปฏิบัติได้ไม่ยากจนเกินไปครับสำหรับองค์กรไหนที่ต้องการใช้บริการ HR Solution หรือการวางระบบ HR ครบวงจรนะครับ บริการเรซูเม่พร้อมบริการ Outsourcing ทุกประเภทนะครับ สามารถติดต่อ OrchidJobs ได้เลยครับ